สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะมาแนะนำนะครับคำสั่งในตัวโปรแกรม TopSolid นะครับ จะเป็น2คำสั่งนี้นะครับ ก็คือคำสั่ง Filter Face นะครับกับ Filter Edge นะครับ ตัว Filter Face นะครับเป็นเปรียบเสมือนนะครับ ตัวกรองนะครับกรองตัวพื้นผิวที่มันเป็น face นะครับ หรือเป็นพื้นผิวด้านหน้าผิวเป็นผิวชิ้นงานนั่นเองนะครับ มันจะทำการกรองนะครับตัว face นะครับกรองออกไปนะครับทำให้เราสามารถเลือกได้แค่ ตัวเส้นขอบนะครับ กับจุดหรือ point นะครับ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของตัว Filter Face นะครับ อีกตัวหนึ่งนะครับก็จะเป็นตัว Filter Edge นะครับ ตัว Filter Edge เนี่ยก็คือเป็นการกรองนะครับ เอาตัวเส้น Edge ออกไปให้หมดนะครับทำให้เราสามารถเลือกได้แค่ตัวผิวที่มันเป็นผิว face ได้เท่านั้นนะครับ ประโยชน์นะครับในการใช้ตัว Filter Edge หรือ Filter Face นะครับ ก็คืออย่างกรณีผมจะยกสักหนึ่งตัวอย่างแล้วกันนะครับ ก็จะเป็นในส่วนของการทำ Fillet นะครับ สมมติผมทำ Fillet นะครับ Radius เท่ากับ3นะครับ ถ้าเกิดผมทำการเลือก ผิว face นะครับ สิ่งที่จะเกิดขึ้นก็คือตัวโปรแกรมมันจะ Error นะครับ เผื่อเราแบบเราไปกดผิดโดนผิวอะไรอย่างนี้นะครับ มันก็จะ Error นะครับ ตัวนี้ มันก็จะช่วยให้เรานะครับ เลือกเส้นขอบได้ง่ายขึ้นนะครับ เราก็มาที่แถบเมนู Visualization นะครับ เลือกเป็น Filter Face นะครับ ทำการกรองตัวผิว face ออกไปนะครับ จากนั้นนะครับ อันนี้เราก็ไม่ต้องกลัวแล้วว่าเราจะไปเลือกโดนผิว face นะครับ เพราะว่า มันจะทำการเลือกให้แค่เส้นขอบอย่างเดียวนะครับ อันนี้ผมลอง fillet คร่าวๆให้ดูนะครับ จากนั้นก็ติ๊กถูกนะครับ มันก็จะทำการ fillet ให้เรานะครับ โอเคครับ ก็จะ จบไปประมาณนี้นะครับสำหรับคำสั่งตัว Filter Face แล้วก็ Filter Edge ครับ สวัสดีครับ